สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J GamingTV ด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับ ผมก็จะมารีวิวลิลิรูก้านะครับ ผมก็อัพไปอัพ max เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ P ร้อยด้วย เกียร์ผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับก็ไอ้ข้างหลังใส่นาฬิกาเพราะอยากให้มันวิ่งไวนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปทดสอบที่ stage หลักกันเลยนะครับ ก็ skill อะไรทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับ เพราะว่า มันมานานละเออ จะสิ้นสุด collabo คนเขาก็อ่านบ้างแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบด่านนี้ก็แล้วกัน นี่ครับทีมห้าของเรา เดี๋ยวจากเดี๋ยวหลังจากเราทดสอบที่ stage หลักเรียบร้อยเราก็ไปทดสอบที่ PVP กันต่อได้เลยนะครับ skill ครับ buff อยู่นะครับ นี่ แรงนะครับ แรงนะครับ อย่าดูถูกพี่เขา ดูดูไอตัวโอ้ไอเหี้ย ผมเปิด <laughs> ผมปล่อยวิสไซไปเมื่อกี้ จบเลยเนาะ ก็ skill แบบ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ตัวฟรีเนาะมันก็เขาไม่ได้ทำมาให้โหดมากอยู่ละ แบบผมอยากให้มีแบบตัว collabo ที่ตัวฟรีแบบสมัยนี้นะ ให้เป็นแบบอะไรวะ มี skill อมตะอะไรพวกเนี้ยเออสมัยเนี้ย ให้คนเล่นฟรีเขาแบบได้ง่ายๆบ้าง หรือคนที่สมัครใหม่ๆไอเดีย เราก็ไปที่ PVP กันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดทีมอะไรเสร็จก็มาเจอกันอีกทีนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้จัดทีมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะเพิ่งรีลีกมาเลย หาทีมต่อสู้แป๊บนะครับ ทีมนี้ไม่มีตัวบินแต่ก็ธาตุน้ำมันมีน้อย ตีๆไปเถอะเนาะ นี่ครับ ทีมผมก็ได้จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลิลิลูก้าเรา มุนดูยาง มันโดนเนื้อไปว่ะ มันไม่บัฟหน้าป้อมแล้ว โอ้โหลิลี่เราก็ยืนได้อยู่นะครับ เมื่อกี้เห็น เห็นโดนตีน็อกไปอยู่ ไม่ตายนะครับ เออ ถึกใช้ได้นะครับ มันอยู่หลังดาวินชีอ่ะ ทุกคนไม่ค่อยเห็นหรอก หรือว่าผมเปิดอันนี้ดีวะ เออ เห็นเลย แบบนี้แหละจะได้เห็น แต่เราจะไม่รู้ว่าตัวมีมากน้อยเท่าไหร่นะครับ พอพอพอเปิดระดับสูงเหมือนเดิมแหละ I don't care care item โอ้ลิลี่เราตายรัวๆเลย เจอคิงเขาใส่อะ แพ้ไหมเนี่ย เออ ไม่ใช้ไอเทมก็แพ้เนี่ย เรา เออ ผมรู้ละ ทีมแรกเราไม่มีธาตุน้ำ แล้วก็ไม่ค่อยได้อัญเชิญมาด้วย จัดแต่ไฟมา แล้วทีมคาดธาตุทีมแบบเออแทงเขาเป็นคิริวเนาะ เป็นธาตุไฟ แต่อย่างน้อยเขาก็มีแท้งธาตุน้ำเยอะอยู่นะ ลิลี่เราก็ใช้ได้นะครับทุกคน ไม่ตายก็ถือใช้ได้ละเห็นอยู่ ลีกต่ำๆนี่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็เล่นอีกสักตา เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ผมไม่ชอบทำคลิปยาวๆนะครับ ก็ถ้าตีคนไทยก็ขอโทษนะ ทีมผมไม่โหดตีหมดแหละ ไม่อยากตีทีมนี้อ่ะ ขอผ่านนะครับ ขอผ่านเหมือนกัน ขอธาตุน้ำเยอะๆหน่อยเถอะ เดี๋ยวเราเจอทีมแล้วก็มาเจอกันอีกรอบนะครับ มาทีมนี้ธาตุน้ำเยอะนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะชนะไหม แพ้ชัวร์ๆ ไม่เป็นไรวันจันทร์เราไม่ซีเรียสนะครับ เล่นให้สุดความสามารถ ธาตุไฟเขาเยอะ เอาน้ำออกมาหน่อย แร่เราผลิตไม่ทันน่ะ เหมือนว่าลิลี่เราเกิดมาก็จะตายเลย แต่ก็ยังอยู่นะ เราต้องเอาธาตุไฟเขาออกไปจากแมปให้ได้ ลิลี่เราก็ยืนได้นะ ขนาดเจอธาตุไฟเขามาชนหน้าป้อมละ ใช้ได้ใช้ได้ เจอแบบนี้แล้วโคตรเกลียดเลย พัดออกไปก็พอครับ นี่ครับลิลี่ลูก้าเรายังอยู่อยู่นะครับ เนี่ย โอ้ มาบังทำไมอ่ะ มาบังทำไมวะ โอ้ย กดคูณสองแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไป ใครสังเกตเห็นลิลี่เราบ้างครับ อยู่ตรงเนี้ย เห็นกระเป๋าไหมครับ อยู่หลังมายะ เห็นได้ชัดเลยแบบเนี้ยลิลิเรา ยืนอยู่ได้ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับ damage มันไม่หนักอะไรมากอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
She get cut off. Told her so long, so long, told her so long. Had to leave that girl alone.